สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล จัดให้มีโครงการร้องรำทำเพลงที่เรือนไทยมหิดล ระเบียบคุณะเกษม ซึ่งเป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โดยร่วมมือกับทั้งประชาคมมหาวิทยาลัย ชุมชนและเครือข่ายทางวัฒนธรรม บูรณาการงานวิจัยและการเรียนการสอนของสถาบัน โดยนำองค์ความรู้และคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมที่มีต่อสังคม มาจัดกิจกรรมในรูปแบบของการแสดง และในวันที่ 20 มกราคม ปีพุทธศักราช 2553 ศูนย์ข้อมูลวัฒนธรรมดนตรี ครูประสิทธิ์ถาวร โดยนักวิชาการดนตรีไทย ได้จัดบรรเลงพิณเปี๊ยะในรายการร้องรำทำเพลง